วันนี้มี เรื่องเล่านะคะ ระหว่าง ชายชาวสวีเดนนะคะ แล้วก็หนุ่มชาวอาหรับ นิวเรียกเขาว่าอาหรับ เพราะนิวไม่แน่ใจว่าเขา เป็นชาว ฝั่งไหนนะคะ นิวไม่อยากจะระบุ นะคะ แต่ใดๆเลยนะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ ก็คือวันเสาร์ มีอยู่ครอบครัวหนึ่งนะคะ อยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านนั้นนะคะ ก็จะมีเป็นโซน โซนบ้านที่มีสนามหญ้า ก็จะอีกโซนหนึ่ง แล้วก็มีบ้านแฝดอยู่ฝั่งขวา แล้วก็มีอพาร์ตเมนต์สำหรับซื้อ แล้วก็สำหรับเช่านะคะ อยู่เนิน ก็คือจะเป็นสามเซตนะคะ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ วันเสาร์ ครอบครัวนั้นน่ะ คุณพ่อเขาเป็นคนสวีเดนค่ะ ก็จะพาเด็กๆ แล้วก็ภรรยาเขาไปทานข้าวนอกบ้านค่ะ ช่วงประมาณเกือบเที่ยงนะคะ ก็ขับรถออก ออกไปนะคะ ก็ไปเจอเห็นเด็กหนุ่มนะคะ อายุประมาณ สิบเก้ายี่สิบ ประมาณนั้นนะคะ วิ่ง นะคะ วิ่งถือถุงพลาสติก ถุงพลาสติกที่เป็นแบบของร้านค้าร้านหนึ่งนะคะ ร้านสะดวกซื้อ วิ่งแบบวิ่งไล่ตามรถบัสนะคะ เพราะคิดว่าจากที่เห็นน่ะ คือเขาไม่ทัน เขาไม่ทันรถบัส แล้วรถบัสก็ใจร้ายไม่จอดอ่ะ ก็คือขับ ระหว่างป้ายรถเมล์ก็จะมีรถป้ายรถเมล์ระหว่างเนินที่เขาพักอยู่นะคะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่ง ก็จะห่างออกไปก็ไกลอยู่นะคะ แล้วก็จะมีจุด รถบัสก็คือซิกทูน่านะคะ สตักคุงก็คือจุดศูนย์รวมตรงนั้นนะคะ เป็นจุดศูนย์รวมอีกจุดหนึ่ง ก็จะเป็นจุดใหญ่ที่รถบัสจะไปจอดแล้วก็ใช้เวลานาน รอผู้โดยสาร ระหว่างจังหวัดนะคะ น้องหนุ่มคนเนี้ยวิ่งนะคะ วิ่งกระเหือกกระหอบ แล้วรถบัสก็วิ่งไป วิ่งแบบขับไปแบบ ไม่สนใจใยดีนะคะ ผู้โดยสาร คือน้องเขาวิ่งแบบตั้งใจ คือเหมือนพยายามให้ทันแต่คงจะไม่ทันนะคะ ทีนี้เนี่ย ครอบครัวนั้นนะคะ เขาก็เห็น หนุ่มชาวอาหรับนั้นนะคะ วิ่งนะคะ แล้วอยู่ดีๆเขาคือเห็นมาแต่ไกลแล้ว เพราะเราขับน่ะ คือข้างหน้าก็คือเป็นเนิน นะคะ แล้วก็ หนุ่มชาวอาหรับนั้นเขาก็วิ่งมาวิ่งนะเนาะ วิ่งลงมาจากเนิน อพาร์ตเมนต์ของเขานะคะ พยายามไล่ตาม รถบัส รถบัสก็ไม่จอดเนาะ แล้วเขาก็วิ่งนะ วิ่งเหมือนกับจะไปให้ทันอีก อีกป้ายรถเมล์หนึ่งเนาะ เพื่อที่จะไปขึ้น รถบัส เพราะคิดว่ารถบัสจะต้องไปจอดอยู่แล้วนะคะ อีกป้ายหนึ่ง คือเขาก็วิ่งอ่ะ ทีนี้นะคะ ครอบครัวนั้นนะคะ สามีเขาเป็นคนขับรถนะคะ ก็จอด จอดแล้วก็เปิดประตูนะคะ บอกภรรยาว่าเขาจะอยู่อยู่ น้องเนี่ยอยู่ฝั่งนึงก็บอก ก็บอกให้ภรรยาเปิดกระจกแล้วบอกว่า ให้ให้ชาวอาหรับ หนุ่มชาวอาหรับคนนั้นนะคะ กระโดดขึ้นรถเข้ามา เดี๋ยวจะไปส่งที่ป้ายรถเมล์ป้ายใหญ่ตรงนู้น เพราะว่ารถเมล์จะต้องไปจอด สวนรวม เอ่อ สวน เอ่อ ศูนย์รวมตรงนั้นนะคะ คือหนุ่มชาวอาหรับ คนนั้นนะคะ ท่านนั้นยังเหมือนเขารู้สึกงงแต่เขาก็ขึ้น เขาก็ขึ้นเพราะเขาต้องการ ไปทางรถป้ายรถเมล์เนาะ ซึ่ง ชายชาวสวีเดนนั้นนะคะ ก็ถามก่อนว่า อ่า วิ่งตามรถบัสใช่ไหม เขาก็ยักหน้า คือเขาก็เหมือนเขินๆได้อายเนาะ เก่งๆเนาะ เหมือนตกใจเก่งๆอ่ะ อยู่ดีคนสวีเดนมาจอดแบบถามเขาเนาะ และ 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 หนุ่ม ชาวอาหรับท่านนี้นะคะ ก็บอกว่า เขาก็ยักหน้าบอกใช่ เขา เขาไม่ทันรถบัสเนาะ ปรากฏว่า หนุ่มชาวสวีเดนท่านนี้นะคะ ก็บอกว่าขึ้นรถเดี๋ยวจะไปส่ง เดี๋ยวจะขับไปส่ง เขาก็ขับนะคะ ระหว่างขับไปเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาที จากจุดที่รับเขาแล้วก็ไปส่งเขาที่ศูนย์ป้ายรถเมล์เนาะ เพราะเป็นวันเวย์เนาะ ทาง ทางมันเป็นวันเวย์ ระหว่างนั่งไปนะคะ เด็กที่อยู่ในรถนะคะ ลูกเขาแล้วก็ภรรยาเขาแล้วก็สามี ชายชาวสวีเดนนี้นะคะ เขาบอกว่า อ่า อยู่แถวนี้เหรอ อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาบอกว่าเห็นเธอบ่อย เห็นขึ้นรถบัส รอรถบัสป้ายนี้บ่อยอะไรเงี้ย ด้วยความที่ หนุ่มชาวอาหรับนั้นเขาเขินๆอายๆแต่เขาก็ยักหน้านะคะ แล้วก็เขาก็จะไม่ค่อยพูดอะไรมากเนาะ แต่ว่าเขาจะพูดตลอดนะคะ มีอยู่คำนึงที่เขาจะพูดว่า พูดตลอดว่าเขารู้สึกตกใจและรู้สึกขอบคุณมาก เป็นพระคุณของเขามาก เขาจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลย ที่ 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 หนุ่มชาวสวีเดนท่านนี้นะคะ รับเขาขึ้นรถ คือเขา เขารู้สึกตกใจ รู้สึกประทับใจ รู้สึกดีใจมาก เขาจะไม่ลืม ไม่ลืมบุญคุณเลย เขาพูดนะคะ พอถึงจุดป้ายรถเมล์นะคะ ก็จะส่ง เอ่อ ชาย ชายชาวสวีเดนท่านนั้นเขาก็จอดนะคะ แล้วก็บอกว่าขอให้โชคดีนะ อะไรเงี้ย หนุ่มชาวอาหรับท่านนั้นเขาเหมือนเขาแบบเอามือจับอกเขานะคะ แล้วบอกว่ามีอะไรอยากให้ช่วยเหลือบอกผมได้นะ เพราะผมอยู่แถวนี้คือผมยินดีอะไรเงี้ย ผมยินดี แล้วเขาจะไม่ลืม อ่า ความช่วยเหลือในครั้งนี้ ถือว่าเขาประทับใจมาก เพราะน้อยคนที่จะ อ่า เปิดประตูรับเขา รับคนแปลกหน้า โดยเฉพาะเขาเป็นคนต่างชาติเนาะ เป็นชาวอาหรับด้วย เขาก็รู้สึกว่า รู้สึกประทับใจ รู้สึกตกใจมาก แล้วก็รู้สึกว่า เออ มัน โลกนี้มันก็ไม่ได้โหดร้าย แล้วก็ไม่ได้มีการเหยียด สีผิว มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนมุมมอง คือเขาก็พูด คือเขาพูดดีอะ เป็นเด็กที่มีความคิดนะคะ แล้วเขาก็ เดินไปขึ้นรถเนาะ และ หนุ่มชาวสวีเดนท่านนั้นเขาก็ปิด คือเขาเขาก็ขับรถออกจากจุด อ่ารถบัสเนาะแล้วก็ แล้วเขาก็รู้สึกแบบเหมือนแบบ เขาเขาเขาบอกเขาเขาเขารู้สึกประทับใจเนาะ เพราะว่าเด็กคนนี้นะคะเป็นชาวต่างชาติแต่พูดภาษาสวีเดน การใช้ถ้อยคำคือดีมาก เป็นภาษาสวีเดนที่ ren svenska kan man säga เนาะเขาใช้คำนี้นะคะ รวมไปถึงเด็กๆในรถนะคะ รู้สึกตกใจในพฤติกรรมของคุณพ่อเขาว่าไม่คิดว่าคุณพ่อเขามาที่ขรึมนะคะ ดูเหมือนจะดุ ไม่ค่อยอะไรมากนะคะ วิจงวิจารณ์ข่าวสารพวกต่างชงต่างชาติเนี่ยเขาจะนิ่งๆ แล้วก็ไม่คิดว่าคุณพ่อของเขานะคะ จะจอดรถนะคะ รับชาวอาหรับซึ่งเป็นชาวซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะ ขึ้นรถ คือเขาบอกว่าเด็กๆเขารู้สึกชมรู้สึกประทับใจในคุณพ่อเขามากๆค่ะ และเรื่องเล่านี้นะคะ คือสามีนิวเองค่ะ นิวเองก็ตกใจ เพราะเขาก็ไม่ค่อยอะไร เขาก็จะนิ่งๆของเขานะคะ แต่ปรากฏว่าเขาก็ ตัดสินใจ จอดรถนะคะ รับเด็กคนนี้นะคะ หนุ่มคนนี้นะคะ ซึ่งซึ่งรู้สึก นิวก็ประทับใจ เด็กๆก็ประทับใจตกใจใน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 สิ่งที่เราไม่คาดคิดนะคะ บางอย่างอยู่ด้วยกันมานานเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้นะแบบ เนาะจิตใจเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเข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 าเห็น เด็กคนเนี้ยหลายครั้งแล้วนะคะ มารอรถบัส แล้วก็ดูเหมือนเขาจะเป็นเด็กที่ขยันมีความรับผิดชอบ และยิ่งสำคัญที่สุดพอได้คุยได้ฟังสำเนียงจากการใช้ภาษาของเขาเนี่ยต้องต้องยอมรับด้วยว่าเขา เขามีคือเราประทับใจเราเป็นเจ้าของภาษาพอได้ยินต่างชาติพูดภาษาบ้านเขาที่ใช้ถ้อยคำที่แบบว่าออกเสียงที่แบบ ดีอ่ะดีดีเลยอ่ะเขาก็รู้สึกประทับใจว่าเออคุณเป็นการให้เกียรติเนาะเราก็ควรที่จะให้เกียรติเขาคุณสามีนิวก็พูดอย่างนี้นะคะซึ่งนิวก็รู้สึก ประทับใจในตัวสามีนิวมากค่ะรู้สึกภูมิใจในสามีของนิวมากนะคะ อ่าบางทีเราก็แอบคิดว่าเขาเขาเป็นพวกที่แบบไม่ชอบพวกต่างชาติหรือเปล่าพวกอพยพหรือเปล่าบางทีเราไม่ค่อยคุยกันเพราะว่าเขาก็สายวิชาการการเมืองเราก็จะไม่ค่อยคุยกันตรงนี้นะคะ เราก็ไม่คาดคิดว่าเขาก็จะมา ทำแบบนี้จนรู้สึกตกใจนะคะทำไมนิวเรียกน้องคนนี้ว่าเป็นชาวอาหรับเพราะนิวไม่แน่ใจว่าเขา สัญชาติไหนนะคะแต่เหมือนถ้าเกิดภาษาบ้านเราคำที่แบบ ใช้คำว่าขี้เกียจขี้เกียจคือเหมือนแขกขาวแต่ว่า จากที่นิวเห็นเขานะสังเกตเขาเขาแขวนสร้อยที่เป็นไม้กางเขนนิวก็เลยไม่กล้าว่าเขา ชาวไหนนะคะประเทศไหนแต่คืออาหรับแน่นอนค่ะน่ารักหล่อด้วย ผิวเนียนขาว คิ้วดก <laughs> โอเคนะคะ